สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวนะคะ ชื่อโค้ชนินค่ะ โค้ชนินเบญจพัฒน์แสงดานุชนะคะ เป็นโค้ชสุขภาพนะคะเฮอร์เบอร์ไลท์นะคะ ทานเฮอร์เบอร์ไลท์นะคะมา 6 ปีแล้วนะคะ จากเป็นคุณแม่นะคะ หุ่นหมูนะคะ รูปร่างใหญ่มากนะคะ โยโย่จากการกินยาลดน้ำหนักนะคะ น้ำหนัก 78 กิโล ปัจจุบันน้ำหนักอยู่ที่ 64 กิโลค่ะ นะคะ เป็นโค้ชสุขภาพต้องทานเฉพาะผลิตภัณฑ์เฮอร์เบอร์ไลท์แค่นั้นใช่ไหม ข้าวอย่างอื่นไม่กินใช่ไหม มีลูกค้าถามนะคะว่า กินได้ไหม อย่างอื่นกินได้ไหม กินได้ค่ะ กินได้ทุกอย่างนะคะ แต่ว่าเราต้องจัดสรรอาหารนะคะ กินในพอปริมาณนะคะ วันนี้นะคะ มื้อเที่ยงโค้ชนิน มื้อเช้าโค้ชนินกินเชคเป็นอาหารเช้านะคะ ทำง่ายๆค่ะ สบายๆนะคะ เชครสที่ชอบที่สุดก็คือเชคสตรอเบอรี่นะคะ เชคสตรอเบอรี่ แล้วก็วันนี้นะคะ เมนูที่โค้ชนินจัดเป็นอาหารมื้อเที่ยงนะคะ ก็เมนูก็คือ แกงปลากระป๋องนะคะ ใส่วุ้นเส้นนะคะ ใส่วุ้นเส้น อันนี้จะให้ดูนะคะว่า อันนี้เชคที่โค้ชนินชอบที่สุดนะคะ เชครสสตรอเบอรี่นะคะ เมื่อเช้านี้ปั่นสตรอเบอรี่นะคะ ใส่แคนตาลูปนะคะ ใช่ แคนตาลูปนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ฟินอิ่มนะคะ กินตั้งแต่ 8 โมงเช้านะคะ ตอนนี้ยังไม่หิวนะคะ แต่ว่านินก็ทำกับข้าวเผื่อไว้ตอนมื้อเที่ยงนะคะ วันนี้เมนูนินข้าว โค้ชนินทำอะไรทานนะคะ แกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นค่ะ มาดูนะคะ ปลากระป๋อง ตัวเน้นๆเลยนะคะ เราก็จะได้โปรตีนจาก ตัวปลาซาดีนนะคะ แล้วก็ มีวุ้นเส้นนี่เราก็จะมีแป้งอยู่นะคะ แต่วันนี้โค้ชนินอยากกินกับข้าวเหนียวด้วยนะคะ ข้าวเหนียวแต่ว่าอ้วนนะคะ น้ำตาลเยอะ แต่ว่าเราก็ต้องกินอยู่ในพอปริมาณนะคะ อย่าเยอะเกินไป ถ้าเยอะเกินไปมากเกินไปเราก็ จะอ้วนนะคะ ถ้าเวลาเรากินอย่างแกงปลากระป๋องเนี่ยค่ะ ถ้าเรากินนะคะ เน้นกินน้ำเยอะ เราก็จะได้โซเดียมเยอะนะคะ จะทำให้เราตัวบวมนะคะ เราก็พยายามเลี่ยงในการกินน้ำก็คืออย่าซดน้ำหลายนั่นแหละจ้า อย่ากินน้ำหลาย กินแต่ตอนเด้อจ้า โอเค คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ